สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิม เอา รถเริ่มทยอยออกจาก สถานที่แล้ว ครับเตรียมตนเตรียมตัว หาหมองขยับลงสิ่งลงของแล้วครับ อาสวัสดีครับ เอามาเฮ็ดบุญนะเพิ่น
แม่น
แล้วเราเตรียมบัดนี้
ดูมาเฮ็ดโรงทานน้ำเพิ่น
<laughs> ได้หยังมาได้หยังมาเฮ็ดลงทาน
เออเฉาก๊วยนมสด
หมดเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
โอ้ยบ่ทันดอกเฒ่าเอ้ย เฉาก๊วยนมสดหมดแล้ว
มาเฮ็ด
พี่น้องมาหลายเนาะเต็มเลยพุ่นน่ะ
แม่น
ยังบ่ได้ย่างไปเบิ่งเลย
เขาเอาของมาลงใหม่เด้บางหัน
อืมทยอยกันอยู่หมดมือรถหลายรถหลาย มื้อนี้เป็นมื้ออิหยังพี่น้องคือหลายแต่มื้อถวายบ่มื้อทอดแล้วบ่
ไม่ทอด
เสร็จแล้วบ่เนี่ยเสร็จงานบุญแล้ว
แม่นอันนี้เอาฝากให้อุ้งอิงนะ
เอาบ่ได้อยู่หาหาลูกสาวติ
เดี๋ยวจะเข้ามาอีกรอบนึง
ตอนเย็น
ไปฮ็ดธุระ
จ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้ของพ่อยุทธ
จ้าขอบคุณครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง
โอ้
ฝากให้ลูกสาว
แบบว่า
สาธุสาธุ ไว้บ่ท่านได้ประสาน จอดทางนอกอุ้ย บ่ท่านได้เว้ากันกับเพิ่นบ่ท่านมีผู้ใดมานั่น มันก็จะได้จอดทางนอกหมดตัว
รถทั้งนั้นโอ้ยอีก
เออ
สายพุ่นอะ
ทางไหนมันมีหม่องจอดอีกบ่นี่รถบัสอ่ะ จอดใส่ยังสิท่านนี่ร้านค้าสิบ่เต็มบ่ตินี่
รอบที่แล้วเขาจอดไหนจำไม่ได้เลย
อืมแต่กี้นี่บ่มี
อันนี้เพิ่นไอ้เฮ็ดไอ้นั่นไหม
อ่าอาคารมีไหม ทำอาคารใหม่ก็เลยบ่ฮู้จักว่านั่น อันใดเก็บของขึ้นรถแล้วตินี่
เอารถมาเอารถหน่อยมาใส่
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไปรางวัลที่หนึ่งฟารัด รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ โอ้ได้ใส่กางเกงทหารดิเฮ้ย
แก้มลิงทหารก็มันมีหอยมีอะไรเนี่ย มีหอยพวกหอยกาบหอยอะไรก็มี
พอได้ยินบ่ว่าแก้มลิง
เฮ็ดเบิ่ง
ผมไม่ได้ว่าเพราะเหลี่ยม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแก้มลิงนี่เพิ่นว่า
เขา ทหารก็ทำไว้ครับ
นี่มันสิอยู่หม้องนี้
ทำไว้
เคยเคยหูจักอันไหนบ่
อันนี้
โมอีตีด
มันยังบ่ติด อันนั้นแหม
อะ
เพิ่นถามเพิ่นว่าอันหมองใดมีหมองสิบเบ็ดมีปลาเนี่ย
ไป หอยไป
เพิ่นก็เลยว่าอัน
ประมาณอยู่ประมาณ
แก้มลิง
สองกิโลประมาณสองกิโล
อยู่หมองแก้ม ลิงนะ
แก้มลิงมันสิอยู่นี้
แก้มลิงแหม
มันสิอยู่นี่
เนี่ย
เอารถต่อไปไป
โอ้มันไปบ่ได้พ่อผมไปผมเข้าบ่ได้เลย
ผมหอย
เข้าบ่ได้นอกจาก
นี่
นอกจาก โอ้ยเนาะมัน บ่มีรถบริการเนาะอยู่นี่เนาะ
ไอ้สายนี่ไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว
เออ ไปแก้มลิงนะ
ครับแก้มลิง
โอ้ย
ไม่ใช่แก้ม
ฮู้จักแก้มลิงบ่ตอนนี้ คือใช่ล่ะ
นั่นดิงานเต็งเลงอยู่นั่น
หอยก็มากครับหอยก็เยอะ
นั่น
นั่นแล้วได้หอย
เขาไม่หวงทหารเขาสั่งไว้เป็นใหญ่เลยครับ
เพิ่นมีโมอีตีด
แม่น้ำใหญ่เลย
อืม
โมอีตีด
คือยังมุยตี
มีดิโต้
โอ้ เราอะไรเนาะ
อ้าวลิ้นออกแล้วพ่อกูบัด
เรียน มีดอยู่พ่อปะนี่แหละครับคันได้มีดนี่เรียนได้เยอะมัดมือ
อืมเดี๋ยวเราก็เข้ามือเข้ามือเจ้าของมัน
มีดกับไฟ จะน่ากับบาดมือจะควางมาเนี่ย
ผมดูตลอดของสาวหน่อย
เพิ่งดูเพิ่นเอากางเกงมาให้เฮ้ยสองตัว
เฮาว่าอยู่เฮาว่าเอาไม้เฮาตัวหนึ่ง
นี่
ตัวใส่เอวเท่าไหร่
ก็พอดีเด้
บ่ตัวใส่เอวเท่าไหร่
ก็ดีเลยผมใส่
L สามห้าสามหก
ผมใส่ครับนิดหนึ่ง
ของเฮาสามสี่สามห้า
ผมใส่ครับ
ใส่กันได้ เพิ่นเอามาให้สองตัวอยู่หั่นโอ้เขาทาไว้ซั่นดอก
โอ้ยแม่จะเฮียนไปใส่หน่อยแม่จะ
แต่ตัวนั้นเชิงเก่านิดนิดหนึ่งแต่ว่าก็มันผ่าดีอะทหาร
ครับอ่าดี
ก็
เขาสิบ่ว่าข้อยเป็นทหารติบัดนี้
เปล่าไม่เฮาใส่มันจะได้ทหารคู่ซะนะ
อืม
เสื้อเสื้อมันมีอยู่แต่ว่ามัน เขาขอผมไปแล้วผมก็เลยเอาแต่ผมชอบกางเกงไง
อืม
ผ่านมาเมื่อเช้าโอ้ยหาซื้อข้าวเหนียวก็บ่ได้พอ
ผมก็เลย
อืมแสดงว่าคนคุณไม่มีลาภแล้ว
อืมแม่เขาเขียนไว้ข้างหน้านะ
เขาเขียนว่า
ทหารราบ ไม่เสียดายข้าวเหนียวบ่ได้เอามานำ
เมื่อก่อนนี้เราต้องผ่านค่ายนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาทำทางใหม่แล้วก็ง่าย
เออเลี้ยวอ้อมมา
มุกหลายเนาะ
เขาทำทางตัดออก
ฮะ หมก
ผมไปกันเด้อครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ยังบอกว่าสิบล้อขนบ่หมดนะ จักแล้ว ไม่รู้เลย
เอาวัน เขาสิได้มาจอดทางนอกรถบัส เอกปีที่แล้วรถบัสเขาจอดไหนอีกฮะ จอดพี่บ่
เฮ้ย เสียวรถบัสเขามาจอดนี่บ่
บ่ตะกี้มันบ่มีอาคารนั้นเอามาพี่ไก่บ่ทันมีอาคารโดมนี่
มันก็เข้าได้เด้ล่ะรถบัสเข้าได้เด้เนี่ย
เขาไปไหน
ฮะ
เขาไปในโดมอ่ะ
แม่น ก็เข้าไปได้สี่คันเหมือนตัวอยู่หั่น จอดต่อท้ายกันนั่นน่ะ
ที่อยู่แล้วแต่ว่าเป็นงานเขาเจ้านี่ที
โอ้เฮาก็บ่ล้อมสังกะสีไปเอาพุ่นล่ะเนาะเฮาก็ล้อม
อ๋อ เพิ่นล้อมเพิ่นล้อมเหมือนเด้เพี้ยน
ฮะ
เพิ่นล้อมมาเหมือนเลยเด้
อ้าวเราจะอยู่ยังไงอ่ะ
ก็นั่นแหละ รถก็เริ่มทยอยออกทยอย
รถบัสจอดไสบัดนี้
หืม ตะกี้ก็จอดเสียบไปหันแล้ว แต่ว่าตอนนี้จะไปจอดไหนล่ะเนี่ย
โอ้ยคุณนายถามคนบ่ได้กับเขา
ฮะ
มีดมันร้อนจะเอาไปเสียบไปใส่
เลย
ถามไผแล้วบัดนี้
โอ้ยคู่นี่ล่ะคู่ศัตรูกันนี่ล่ะ
<laughs> สกกันบ่เซาจักเทื่อติ
ถามไรก็ได้
กระดาเฮา
ก็กากใส่บัน
บ่แล้วว่าเล่นมีดดูแล้วไปเสียงปานเด็กน้อยติบัดนี้
มาฮอด
บ่มันบ่อยู่มัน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 เข้าสันมันเลยหลบมันเลยตกออก
แล้ว
โอ้ มันได้บ้องหน่อยติ
ตก เออตกออกบัดนี้ก็เลย เพิ่นเอาไปเสียบไปใส่บุ
บ่เห็นดวงซั่นติบัดนี้
เพิ่นเอาไปเมียนไว้
อืม
มาอยู่บนโน่นนั่นแหละนี่ไปหาอีกคน
อืมไปหาเบิ่ง จักเพิ่นได้งูหยังน่ะบ่ดูเฮ้ย เฮ้ย จักเป็นงูทรงใดจะเด่นนี่
ก็ใส่ไว้ซับไปพ่ออ่ะมันดีมันสิพ่อมันต้องพ่อละ
เออมันต้องพอละสักมือหนึงว่าดิ
เออเอาอีก
หาไม่ยุ่งไม่ดูดีๆ
ครัวสาวน้อยมีเมนูเด็ด
เอาเลื่อนทยอยเข้ามาแล้ว
ครัวสาวน้อย
นี่เหลือคันนี้แล้วเขาจอดเขาคิดอยู่นี่ จอดจะได้คิดจะได้จังสิไปได้ มื้อเช้าจะได้แวะไปเฮ็ด บุญได้หลวงพ่อว่าบ่ไปบ่ได้ได้เครียดให้เลยพะนะ
อยู่ไสล่ะ
หลวงปู่เสือในวัดนี่แม่วัดป่าพรหมรังสีแม่บ่ไปเลย หลวงปู่เสือแม่
โคราชเฮาเนี่ย
เอานี่แม่หน้าค่ายนี่แม่ ฟังทางนั้น สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาแล้วมื้ออื่นไปไสซั่น
มื้อไปสตริก
สตึก
สตริกเขาก็สิบุญตัวไปเลี้ยวบ้านวักโน้นโน้นแดงหมดตัว
แม่น
เห็นบ่เข้าประไทยหมดตัว
สตึกเข้าบ่ไทยบ่ไทยก็ไป
เออพุทธไทยสงฆ์บ่เหรอ พุทธไทยสงฆ์ชุมพล
ไปสง สตึก โอ้มื้ออื่นเล่นสตึกติ
ไปไปแยกกัน สตริกสตริกก็ไปแยกพุ่นละชุมพลไปอยากฮะ
งานหยังพอมื้อนี้งานหยังนี่ งานหยังนี่มื้อนี้
งานบุญกฐิน
โอ้ช่วงนี้กฐินยาวๆเลย
ใช่พุ่นละฮอดวันที่สิบ กว่าพุ่นละ รถบัสเข้ามาแล้วโอ้ยบางมาเข้ามาที่แรกว่าหนึ่งเงินตายรถสิไปจอดใส่ซะเนาะ
เป็นหยังพ่อพระเจ้า
โอ้ยแน่นเมื่อคน
รถมันหลายแม่นบ่บ่ได้ลานเฮานี่คือหม้องนี้แม่นบ่เลยครับแม่นบ่
ฮะ
หม้องนี้แม่นบ่
แม่นเอาตันก็บ่เคยมาหรอกเด้อพี่ไก่ก็มาได้ล่ะ
ปีที่แล้วบ่ได้มาเลย
มา
ปีที่แล้วนะ
เออ มาสุปีไหนนี่
จักสิตั้งชื่อว่าจั่งใดดีดอกทายแล้วก็ได้
ตั้งหยังก็ตั้งไปรถตัวเนาะ
มันบ่มีแนวสิตั้งแหม คันสิไปว่าอั่น
ขนลุกเนี่ย
อะไรนะ เอ่อ
ขนลุก
ไม่น่าเชื่อหรือว่าอิหยังก่อน
เออ
มาหาตั้งดีๆ
ขนลุกมา
แทบช็อก
เออ
มันก็บ่มีแนวสิจะไปแทบช็อก
ช็อกนั่นนี่ช็อกรถรถไหลเนี่ย
<laughs> ก็มีแต่เขียนธรรมดาธรรมดานี่แหละเอาแต่เพิ่นสิเบิ่งบ่เบิ่ง
เอ อเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ
เออ
บรรยากาศกัน
มาฮอดแล้ววัดหนองไผ่อำเภอเมืองนครราชสีมา
เอออันนี้เขาเจ้าก็เบิ่ง
จำเนี่ย
เออส่ำนี้ล่ะ
แม่นครับผมบางเทื่อก็บ่มีหยังก็บอกไปเลยว่า
ถือว่าแทบช็อก
มีหยัง
เออ
วัดหนองไผ่ แทบสิไปช็อกอีหยังเนี่ย
เฮ้ยดูไทยฉันด้วย
ไม่น่าเชื่อ
เพื่อนฉันจะถอยเข้ามาหาตรงรถขาวนี่ ดูตูดให้ฉันได้เลย
ฮะ ไปที่ล่ะ
เอ๊ะ ขยับรถก่อน
ก็ได้หยังเนาะ
หันมาที่ล่ะ
เอาพ่อ
หันมา
ทำไมเลย
ได้บักพร้าว
จะดูตูด
ไม่ใช่ตัวฉันตูดรถ
แท้
อืม แม่นเขาสิมาแทนคันขาวเนี่ย เนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs>
มาไหมตอนเย็น
ขยับรถเขาจอดที่จอดทางก่อนพี่น้องครับ รถทยอยออกหลายแล้วรถเวทีเข้ามาได้แล้วเด้อ ตั้งเวทีลงเวทีได้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทสักกันพอกันไม่คลิปหน้าครับที่มีสบายดีพี่น้อง